สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่ตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัว Modify นะครับ mc สามพันหกร้อย vz นะครับ ตัว ห้าพัน vz ด้วยนะครับ ก็จะมาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับ หลายท่านขอมานะครับ ลงท้ายด้วย vz นะครับ จะเป็นหม้อแปลงเทอรอยหม้อแปลงกลม แล้วก็เป็น switching นะครับ ถ้าลงท้ายด้วย vz นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ สำหรับเจ้า Power Amp Modify รุ่นนี้นะครับ ทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่น เลิกผลิตแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีขาย มีของใหม่ขายนะครับ มีของใหม่ขาย แต่บริษัทเลิกผลิตรุ่นนี้แล้วนะครับ แต่ของใหม่ก็ยังมีขายอยู่นะครับ หน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับ เรามาดูสเปคคร่าวๆกันครับ ตั้งแต่รุ่นเล็กจนถึงรุ่นใหญ่ ห้าพัน นะครับ รุ่นเล็กก็จะเป็น รุ่น หนึ่งพัน นะครับ เอามาดูที่ สามพันหกร้อย เลยนะครับ สามพันหกร้อย vz เลยนะครับ ก็ อยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะครับ ที่ แปด โอห์มนะครับ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ที่ สี่ โอห์ม นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย วัตต์ ที่ สอง โอห์มนะครับ สเปคผมว่ายังถือว่าน้อยอยู่นะครับ ตัว สามพัน vz นะครับ อ่า สามพันหกร้อย vz นะครับ มาดูตัว ห้าพัน นะครับ ห้าพัน vz นะครับ แปด โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ ก็คือข้างละดอกนั่นเองนะครับ ถ้าข้างละสองดอกก็จะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ข้างละสี่ดอกก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน เอ่อ สามพัน วัตต์นะครับ นะครับ ถ้าขับข้างละสี่ดอกนะครับ สอง โอห์มนะครับ ก็บิดอะไรผมก็จะไม่พูดไป นะครับ สำหรับเจ้า Modify ตัวนี้นะครับ ปัญหาหลักๆที่เจอนะครับ ในงานซ่อมหรือว่าที่เพื่อนสมาชิกใช้กันนะครับ เอาข้อดีก่อนแล้วกันเนาะ ข้อดีก็คือแรงนะครับ เป็น power amp ที่แรงนะครับ ให้กำลังขับที่แรงโหดนะครับ เสียง สะใจมากนะครับ เขตภาคอีสานใช้กันเยอะก็จะแถวสุรินทร์นะครับ สุรินทร์ศรีสะเกษ นะครับ แถวอีสานใต้นั่นเองนะครับ พูดง่ายๆเลยนะครับ ก็เห็นใช้กันเยอะ อุบลราชธานีนะครับ แต่ก่อนใช้เยอะนะครับ ใน อุบล อะไรเขาเรียกอะไร อุบลซาวเหรอนะครับ เขาก็ใช้กันเยอะนะครับ รุ่นนี้ แต่ว่าปัจจุบันนี้ทางบริษัทเลิกผลิตแล้วนะครับ แต่ของมือหนึ่งก็ยังมีขายนะครับ ยังมีหลงเหลืออยู่ตามร้านขาย นะครับ สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่ก็ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับตัว สามพันหกร้อย และตัว ห้าพัน vz นี่ก็คนใช้กันเยอะนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะมีปัญหาเรื่องหน้าจอนั่นเองนะครับ และก็มีปัญหาเรื่องอ่าการวัดอุณหภูมินะครับ การวัดอุณหภูมินี้จะเกิดส่งผลต่อพัดลมระบายความร้อนนั่นเองนะครับ ทำให้ พัดลมระบายความร้อนทำงาน ผิดเพี้ยนไปนะครับ จึงทำให้นะครับ จึงทำให้ อ่าส่วนมากมันพังนะครับ มันพังข้างหนึ่งนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยหลายคนเนี่ยจะชอบบอกผมว่ามันพังข้างหนึ่งแล้วซ่อมไม่ได้ ซ่อมไม่จบนะครับ เพราะว่ามันเป็นชิปด้วยนะครับ มันเป็นชิปมีอะไรอะไรมันหาไม่ได้นั่นเอง ไม่ใช่ว่าช่างเขาซ่อมไม่ได้นะครับ ก็คืออะไหล่มันจะหาค่อนข้างยากนั่นเอง เนื่องจากว่าบริษัทแม่นี่เลิกผลิตรุ่นนี้แล้วนะครับ แต่ว่า Modify ยังผลิตหลายๆรุ่นอยู่นะครับ อ่านะก็มีตัว สองพัน ก็มีนะครับผม ก็จะราวๆนี้นะครับ ก็ความแรงก็แรงนะครับ แต่ เท่าที่ผมรู้มาเนี่ยนะครับ ข้างในมันนะครับ เท่าที่ผมทราบมาหรือว่าเคยซ่อมมาเนี่ย คนลูกค้าส่วนมากก็จะ นำไปขับเกินกำลังมันนั่นเองนะครับ ทำให้มันพังนั่นเองนะครับ ก็บางคนก็แยกชิ้นชิ้นส่วนขายนะครับ เพราะว่า มันหาอะไรไม่ได้นั่นเองนะครับ ส่วนมากก็จะตายข้างเดียวนะครับ ที่ที่เคยเจอมาเยอะมากในกลุ่มเพื่อนสมาชิกนะครับ ก็ นำมาฝากกันนะครับ นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เป็น บอร์ดปริ้นนะครับ สองหน้านะครับ ก็ เขาว่าซ่อมไม่จบว่างั้นนะครับ หลายคนก็ซ่อมไม่จบนะครับ บางคนก็ซ่อมจบนะครับ ผมก็นำมาฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องช่างเอ็กซ์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไป เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณ สวัสดีครับ